สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาทำไอศครีมนะครับเป็นไอศครีม มะพร้าวอ่อนนะครับแต่ว่าจะเป็นสูตรที่ว่าใส่น้ำมะพร้าวลงไปด้วยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีอยู่สี่อย่างนะครับก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ มีแป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีกะทิกล่องนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ผมใช้ของอร่อยดีนะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าว ส่วนผสมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆอัตราส่วน ตัวน้ำตาลนะครับผมจะใช้ทั้งหมดอยู่สี่ช้อนนะครับเป็นช้อนแกงของเรานะครับก็เป็นช้อนแบบนี้นะในการตวงเนาะ กะทิหนึ่งกล่องนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ แป้งข้าวโพดสองช้อนนะครับ แล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับหนึ่งลูกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใส่ตัว กะทิลงไปนะครับ หมดกล่องเลยนะก็คือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ จากนั้นผมจะใส่ตัวแป้งข้าวโพดลงไปนะครับ ใส่หมดเลย ทำกินเองนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ถุงมือเนาะถ้าใครทำขายก็ใช้ถุงมือด้วยนะครับ จากนั้นนะครับครับผมก็จะคนส่วนผสม แป้งข้าวโพดแล้วก็น้ำกะทินะครับให้เข้ากันดีก่อนนะ อย่าให้เหลือเม็ดแป้งเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีเม็ดแป้งก็บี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 นะครับให้มันเนาะ คนไปครับให้มัน เดี๋ยวผมขอตัวไปคนก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับ โอเคครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะหอมมันกะทิมากเลยเพื่อนๆจากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็คนเสร็จแล้วสามารถชิมได้นะคนให้น้ำตาลละลายเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถชิมรสรสชาติได้นะครับถ้ามันหวานน้อยไปก็สามารถเติมได้นะครับแต่ผมว่า สูตรที่ผมให้ไปก็โอเคแล้วนะ ไม่หวานมากแล้วก็ ไม่ได้หวานน้อยเกินไปเนาะ คนน้ำตาลให้ละลายนะครับ โอเค พอคนได้ให้เข้ากันดีแล้วนะครับ น้ำตาลทรายก็ละลายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปขึ้นตั้งไฟกันนะครับ มาครับเพื่อนๆขั้นตอนการตั้งไฟเนาะ ผมก็จะเปิดไฟอ่อนนะครับ ไฟกลางๆนั่นแหละ ไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางอ่อนนะ แล้วผมก็จะเคี่ยว ตัว กะทินะครับ ให้ข้นหนืดเนาะ คนแป๊บเดียวน่าจะหนืดแล้วนะ เพราะว่าตัวแป้งข้าวโพดของเราอะละลายกับน้ำกะทิแล้วนะครับ จะหนืดง่ายหน่อยเนาะ พอความร้อนโดนกะทิก็ จะหนืดง่ายนะครับ ความรู้สึกก็จะจะคนยากๆนะ เพราะว่าถ้ามันหนืดแล้วมันจะคนแบบ ฝืดๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ หอมมากเลยเพื่อนๆหอมหอมมันกะทิมากเลย โอเคเพื่อนๆพอเราคนได้ประมาณว่าสักพักหนึ่งเนาะมันยังไม่ข้นหนืดนะผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับเทคนิคอยู่ตรงนี้นะ ผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็คนต่อไปเลยเกลือผมใส่ประมาณหนึ่งหยิบมือนะครับ ก็คนต่อไปนะครับคนไปเรื่อยๆนะจนกว่า มันจะข้นหนืดขึ้นมานะครับ เห็นไหมน้ำก็จะเริ่มหนืดๆแล้วนะ คน ตลอดเวลานะครับแล้วก็คนเร็วๆนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ เห็นไหมมันก็จะหนืดประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนต่อไปนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟนะ โอเคเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ หลังจากปิดไฟเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะครับ เดี๋ยวผมขอตวงให้ดูเนาะ น้ำมะพร้าวลงไปนะครับ สองช้อน สาม ใส่ลงไปสี่ช้อนพอนะครับ แล้วก็คนต่อไปครับ ขั้นตอนนี้คือปิดไฟแล้วนะ ปิดแก๊สแล้วนะครับ ไม่ต้องเปิดนะ ก็คนต่อไปครับ ผมใส่น้ำมะพร้าวลงไปแค่สี่ช้อนเนาะ โอ้เนื้อสวยมากๆเลย อืม เนื้อสวยมากๆเลยเพื่อนๆ ขั้นอ่าวิธีนี้นะครับ ไม่ต้องเอาไปปั่นนะครับ ไม่ต้องเอาออกมาคนนะ ก็คือแช่ข้ามคืนได้เลยนะครับ แช่แช่ไปเลยเนาะ ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ หอมด้วย ขั้นตอนนี้ก็สามารถชิมได้นะ ว่าเราพอใจหรือยังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เตรียมภาชนะนะครับในการแช่นะครับ ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับ กับการที่ว่าผมทำไอศครีมเนาะผมแนะนำให้ใช้เป็นพาสอ่าเป็นเป็นภาชนะแบบนี้นะครับ เป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ มันกระจายความเย็นได้ดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้แบบว่าทรงสูงๆอ่ะพอเวลาเอาไปแช่ความเย็นมันเข้าไม่ถึงนะครับ ตรงกลางมันก็จะกลายเป็นน้ำๆนะครับ มีคำถามจากน้องๆเยอะมากเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นแบบนี้นะ โอเค ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เราก็เทใส่ภาชนะของเราเลยนะครับ ผมชิมแล้วนะ อร่อยมากเลยเพื่อนๆอ้อแล้วมีอีกวิอ่ามีมี มีอีกเทคนิคหนึ่งที่บอกนะครับ มะพร้าวอะครับ พอเวลาเราปอกเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้เพื่อนๆชิมก่อนนะ ถ้ามันเปรี้ยวอ่ะใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้เลยนะ ต้องหวานนะ แต่ไม่ต้องหวานเจี๊ยบก็ได้นะครับ มันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงก็ได้ แต่ว่าถ้าเปรี้ยวเลยอ่ะ เปรี้ยวมากๆอ่ะ ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เนื้อสวยมาก โอเค อืมแล้วก็ใช้ไม้ไผ่แบบนี้นะครับ ในการไล่ฟองอากาศออกนะ คนแบบนั้นเลยนะครับ เนื้อเงามาก จากนั้นนะครับเราก็เคาะนะครับ ขอเพื่อไล่ฟองอากาศออกนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ให้เย็นแบบ จริงๆเลยนะครับ ยิงเย็นสนิทเลยนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆพอมันเย็นสนิทแล้วนะครับ เราก็เอาฝามาปิดนะ ต้องเป็นฝาปิดมิดชิดนะครับ โอเค แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะครับ เป็นเวลา ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ หรือมากกว่านั้นนะ เพื่อนๆดูหน้างานเราเองนะครับ เพราะว่าความเย็นของตู้เย็นแต่ละบ้านนะครับ มันไม่เท่ากันเนาะ อันนี้ผมจะแช่ข้ามคืนนะครับ เพราะว่าผมทำตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวผมจะแช่ข้ามคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอตัวเอาอันนี้ไปแช่ก่อนนะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราเอาแช่ช่องฟรีซนะครับ ข้ามคืนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเนื้อจะเป็นยังไง โอ้ เนื้อสวยมากเลยครับเพื่อนๆ เนื้อเนียนมาก เอาละครับ ผมขอ จะขอตักให้ดูนะ ลองขูดให้ดูก่อน โอ้ เนื้อ ดูเนื้อ ดูเนื้อ อืม เนื้อเนียนมาก นะ โอ้ น้ำเนียน เดี๋ยวผมขอตักใส่นี้นะครับ นี่มีมะพร้าวด้วยนะ อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นเนื้อมะพร้าวเนาะ แล้วผมก็จะเอาไอศครีมของเราใส่ลงไปเลย จะแข็งนิดนึง กินกับมะพร้าวอ่อนจะอร่อยมากเลยนะครับ อืม เนื้อ โอ้ เต็ม <laughs> อ๋อ เพื่อนๆเนื้อเนียนมากเลยครับ อยากให้ดูมาก ดูดิ ดูเนื้อ เดี๋ยวผมขอชิมให้ดูก่อนเนาะ แต่นั้นเดี๋ยวผมขอ ผมก็จะมีมะพร้าวอีกนะครับ ที่หั่นซอยไว้เนาะ ผมจะโรยลงไป ข้างหน้าเป็นพอฟนะครับ เดี๋ยวไป นี่ ไอศครีมกะทิมะพร้าวอ่อนนะครับ นี่ในกล่อง เดี๋ยวผมขอชิมให้ดูก่อนนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อย อร่อย มันจะหอมมะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับ แล้วก็จะมี ความมันของกะทินะครับ แล้วก็ความหวานเนาะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะครับ เป็นเมนูที่ว่า ทานเล่นนะครับ คลายร้อนนะ ก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับ ก็เนื้อเนียนไม่ต้องเอามาออกมาคนนะครับ ไม่ต้องใช้วิปครีมนะครับ ก็เนียนได้นะครับ นี่ เนื้อเนียนมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับกับไอศครีมกะทิมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ